สวัสดีเจ้า วันนี้ปามาแอ่วไร่ชาฉุยฟงเจ้า นี่ เจ้า มาดูความสวยงามเนาะ ปามาดูความสวยงามนะเจ้า
เอาไปกัน เอาไป
เดี๋ยวจะพาไปดูนะเจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูวิวทิวทัศน์เนาะ ว่าเป็นยังไงเนาะเจ้าเนาะ ไป เฮาไปดูกันเจ้า ไปดู ไปดู ไปดูด้วยกันเนอะ สวยก่อเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศสวยงามขนาดเลยเนาะ ภาพวิวทิวทัศน์ นางแบบหลบสิ สวยงามเจ้า สวยงาม และนี่ก็คือใบชา กำลังเขียวเลยเจ้า นี่เนาะ นี่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วเจ้า พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะเจ้าเน้อ แต่บ่ฮู้เปิ้นจะเก็บตอนไหนเนาะ แต่ดูแล้วแบบยอดมันน่าเก็บมากๆ เลยเจ้า ยอดมันน่าเก็บมาก มีรอยเก็บไปแล้วก็มีนะเจ้า อันนี้มันป่งมาใหม่เนาะ อันนี้ป่งมาใหม่ ยอดเขียวชอุ่มเลยค่ะ สวยงามขนาดเลยเจ้า ไร่ชาฉุยฟงเจ้า ดูภาพบรรยากาศ ตอนนี้บ่มีแดดเจ้า ตอนนี้บ่มีแดดเลยเนาะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาร้อนมาก บรรยากาศภาพความสวยงาม มีป่าด้วยเจ้า นี่ไร่ชาฉุยฟงเนอะมีป่าด้วยนะ เป็นมีน้ำพุด้วยเนอะเจ้า มีป่า อันนี้ป่าอย่างน้อ ป่าเงินป่าทองกะ บรรยากาศความสวยงามค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะปิ๊กแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเก็บภาพสุดท้าย ให้เพื่อนๆดูเนาะ ความสวยงามเจ้า เป็นจะได้พองเจ้า เจียงไฮ้งามเน้อ เอาละเจ้า คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ แล้วก็มาดูว่าศิริกานต์จะพาไปลุยหรือจะพาไปกินนะเจ้าเนาะ ก็มาพาวันนี้พามาชมบรรยากาศไร่ชาฉุยฟงนะเจ้า สวยงามแล้วก็บ่มีแดดเลยเจ้า อากาศดีมาก บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเน้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย